โอ้ย
แก้ว
เอาหอมพูดกันเร็ว สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุริโยชาแนลเลยนะครับ ครับนี่ครับวันนี้ผมกับมาชมไร่คุณตานะครับ ไร่คุณตาบุญโฮมครับ
ปากแดงอม
อันทาง ทางข้างหลังนะครับ มันก็เป็นทางเขามาไหลมาไหลคุณตานะครับ อันนี้ก็จะมี มีต้นย่างอยู่ล้อมๆนะครับ นี่ ต้นย่างของไหลคุณตาครับ และไร่ของป่าป่าลุงลุงนะครับ นี่ครับ
เอา
ไหลตาของคนเสื้อเหลืองนี่ครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นสานะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นสาก็จะมีมีบ้านหลังน้อยๆอยู่นั่น หลังหนึ่งครับ
โปงลาง
นี่ครับไร่คุณตานี่ก็ทางเข้าไร่คุณตานะครับอ่าแล้วก็มีหลานมินิด้วยหนึ่งคนครับ นี่ แล้วก็มีน้องๆมาชมไร่คุณตานะครับ นี่ มาดูไร่คุณตาปลูกอะไรบ้าง
ปลูกหมาหน่อย
อันนี้มี มีเอ่อ แก้วมังกรนะครับ นี่ไร่คุณตาปลูกแก้วมังกร แล้วก็มีสระน้ำ
สายยัง
แล้วก็มีต้นลำไยกำลังปลูกครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมครับ
บิน
มีกล้วยด้วย
เครื่องบินตัวนั้น
แล้วก็มีอะไรอีก
เครื่องบิน
แล้วก็มีผักครับนี่ผักกำลังปลูกครับ
เอ๊เครื่องบิน เอ๊เครื่องบิน
นี่เอาเอาเอา อันนี้ก็มีมะเขือครับ
เอาเกิบลงมา
มะเขือเปอครับ อันนี้ก็มะเขือเปอ
ขี่มัน เยี่ยมขวัญเยี่ยม
ผักอีตูไทยครับ นี่ ผักอีตูไทยมีเต็มนะครับ ปลูกของไว้ ปลูกของไว้ตะกินนะครับ ปลูกผักไว้ตะกินครับ นี่ มองนี่ก็เป็นมองจุดเช็คอินนะครับ นี่มองจุดเช็คอินมาเช็คอินเร็ว ไปเช็คอินเลยไปพัด
ไม่
นี่ครับจุดเช็คอินไร่คุณตาแล้วครับ นี่ welcome ครับ welcome ไร่คุณตาบุญโฮมนะครับ นี่ นี่ครับบ้านนะครับ
ปี
นี่มีตะไคร่นะครับ นี่แล้วก็มีต้นอะไรนะ มีต้นฟ้าทะลายโจรด้วยนะครับ
บอแบงอย่าเข้ามา หนีเลยมาเยี่ยวหนีเลยหนีเลย พาไปทัวร์
นี่นะครับเทียงนานะครับ เทียงนาในป่ายางนะครับ เทียงนาไร่คุณตานะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ มีองค์แต่ครับเบิง ทำอะไร นี่ครับ มีอูครับ มีอูสองอันครับ แล้วก็มีห้องนอนอยู่ข้างในนะครับ นี่ก็มีที่นั่งครับ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์หน่อยนะครับ ติดไฟตอนกลางคืนครับตัวนี้ ติดไฟตอนกลางคืน นี่นะครับน้องๆก็เต็มนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่พักนะครับว่ากรีดยางตอนกลางคืนครับ นี่ สามารถนอนได้นะครับ นอนได้อยู่ได้สบายครับ แข็งแรงทนทานครับ นี่ครับเป็นรถไถนะครับ นี่เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยครับ นี่ มาอยู่เอ่อจังไหนนะเฮินมาอยู่ทงไฮทงหน้าแบบสบายๆนะครับ แบบ เงียบสงบครับบ่มี อิหยังมากวนนะครับ เบิ่งเบิ่งทุ่งนานะครับ นี่อันนี้ก็ป่ายาง ที่